กินเค็ม
ที่มันสูบได้กับ
แซ่บแซ่บ
ยั่ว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 เขาเอิ้นว่าโคเลความมึบ
หยัดเอาหยัดเอา
FC พ่อครัวลูกทุ่งครับ บรรยากาศ
ปืนนี่แล้วเว้ย
โอ้ย
มันมายามเช้าให้มันนั่งได้โลดนะ
เกี่ยวไม้ไผ่ใส่บัดนี้ เกี่ยวบ่สูงดอกบัดนี้ ก็สิให้มันเท
ถ้ามันเครียดปั๊บ มันหาเรื่องโลดเด้
นี่ฮะ สิมาย่างหอยสดๆ พี่น้อง อยู่ท่งอีกแล้ว แน่
นี่ได้เขาสิกินพอแห้ง ก็ยังสิย่างอยู่ ไป
แกหัวแกตาย
ยังบ่ทันได้
จิ้มก่อน
แกงเจียอยู่
เจียยังค่อยไปเรื่อยๆ แล้ว
มันอาจจะมางมหอยพัดใบนี่นำพร้อม
เพิ่นเลิกจักโมงวะจ้า
บ่มีกำหนดดอก คันบ่แล้วเวียก บ่แล้วมาสิได้มา แล้วเพิ่นแล้ว
จับสดๆ กับจากหน้าเนี่ย หอย หอยอ้าพญาครับ บุ้ย
จับตัวใหญ่ใส่ไปของมึง เทียบหนาจากของมึงหอย
เฮ้ย
ลองขา ต้องขา ต้องขา
เบาๆ พื้นนี่แล้วเว้ย
โอ้ย
มันมายามเช้าให้มันนั่งได้โลดนะ
โอ้ย อนาคตเนาะ
ถ้าเปิดหอยใหญ่ครับ เปิดหอยใหญ่อีกแล้ว เปิด
พาเพิ่นเปลี่ยนเสา
โอ้ย ไข่
เสาไม้กระถินทั้งไป มันเจาะ
มีไข่เว้ย มีไข่
ไข่แล้วเว้ย
เดี๋ยวไม้ไผ่นี่แหละใส่แล้วบัดนี้ แต่ว่าวางแผนก็เดี๋ยวไม้ไผ่ใส่
จุ่มจุ่มจุ่ม
แกงสิบ่มีหยังเจาะได้ดอก
เดี๋ยวไม้ไผ่ใส่บัดนี้ เดี๋ยวบ่สูงดอกบัดนี้ ก็สิให้มันเทแบบ มันเทเลย ฝนตกมันไหล
น้ำหอยย่อย <laughs>
อยู่ได้นี่มันก็บ่ค่อยฮ้อนปานใดมื้อนี้ พอได้อยู่
เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปเปิดบัดนี่ เพราะว่าผมบ่นี่คือ เพราะว่าถ้ามันแข็งแรงนี่ปุ๊บเนี่ย แข็งแรงนี่ก็คือ
มันก็กินหมด มันแต่แห้งดอก
หมอดเขาก็มันจบโลด
แห้งปั๊บ
เอามากินหอยพี่น้องมา FC ทุกคน
กินหอยใช่ว่าเห็นแต่หมากถั่ว หยาดเอา หยาดเอา
FC พ่อครัวลูกทุ่งครับ บรรยากาศอยู่หน้าอีกแล้ว
นะ ป้าสุกก็มาให้เพิ่นใส่โลดนะ <laughs> ทักเราเนี่ย <laughs> ให้เพิ่นใส่โลด <laughs> ใส่
หอยหน่วยใหญ่ พากินหอยอีกจักเทื่อ
บ่ว่าดอก
เสียบจูจู
บ่ว่าดอก ผิวเว้ย ดื้อโพดผิว ผิวเว้ย คู่มื้อนี่เหลืออยู่ปลาย่างบ่
จักดื้อจักหยังแล้วเว้ย พอบอกกูกับมึงขาดกันนะเว้ย
อืม <laughs>
มึงมาอยู่กูนะเว้ย
เอ๊ะ
อืม
ว่าไปจะได้จะว่าขาดกัน
บ่ขาดจังไหน บ่จัก
หอยสดๆฮะ
เครื่องบ่จัก ผู้ใด จิบักเจอ
อืม
คนเข้าไป ยาบ้าเต็มสวน
อืม
เมียกรีดย่างกะไรเมียนี้บอกกรีดแบบนี้บ่ได้สแตงก็ต้องมาหยุ่ง ยามแรงมากเมียให้กับเขาให้กินมาหอดปุ๊บ
อืม
บ่ถือใจไปเขาขาซ่า
เป็นสารไปอีก อืม
บ่เป็นยังไงบ่ดีด
มาสูบบ่หันฮะ
ดีดยังหันปากแล้วไปผอกับผัวบัก จิบัก
อืม
อย่างแล้วเว้ยเวก
อืม
เข้าไปหัน
อืมโอเค
อืมไปเขา
หมายเมียมาอยู่แล้วในสวน หมอยอยู่ พัด
อืม
วรผ่าน
นี่เลย
เอ้าได้แล้วนี่ กูสุ่มๆเอาอะ
ก็ไปลงเกลือ
กูผ่านแล้วกูผ่านแล้ว
เฮ้ยเกลือใส่เลย
ใครเห็น
หน่อไม้อร่อยเปรี้ยวๆนิด
แกงเห็นเคยบ่
เห็นอม
เห็นอุ้ม
หันแต่มาไปอันนี้ละ เว้น
นั่งนี่ไปไหน
อืมงไปแล้วกินก่อนนะ
ลูกแรกมารับหน่อยที่ปาก
เดี๋ยวมาหน่อย
ของแซ่บครับของแซ่บเห็นอมแกงเห็นอม
เนาะ
เอาปลาสลิดมาทอด
นั่งรถเมล์มาปลาสลิดไปทอดไป
ขอตังค์หน่อยขอตังค่ารถหน่อยเดี๋ยวนั่งรถเมล์ไป
จะไปส่ง ขอให้มาถึงเขาจะไปส่งบอกเลย
อะไร
เห็นอม
รถเมล์สายอะไรลุงแม่
ลอยไป
ยังเนี่ยไหวยังนี่เนี่ย
อ้าว จุบ หอยที่รักอ้าววันนี้เมนู
เอาไหวยังนี่
ไหน
จุบหอย
เอาไว้เอาไว้ ไปขายได้ฮะ
แล้วก็
ก็จะไปหัน
อันนี้อะไรเมนูอะไรเนี่ย ส้มตำ
ตำมังหุง
ตำมะคุง
เออหนอสมตำนะตำมังหุง ใครก็ไปงอกคนแล้วแม่ ยกขึ้นมาเลย
จำไม่เผ็ดจะไปกินทำไม
ยกขึ้นมาเลย ตำหงโบเพชรอย่าตำเด้อ เบิ่งอากี่มึงฮะ แน่นอนไปเห็นตาแต่มาพริก เอาขึ้นมาแล้วแม่อย่าเอาไว้หัน ยกขึ้นมาเบิด
ไปคือกี่บ่ได้แล้ว
ตายแต่มาพริก
ใส่แต่มาเพกับเบิ้นผู้ได้สดมาพริกก็ทำ
แค่ห้ามหุงบ่พอนะเว้ย คนให้มันเข้ากันนะเอ้า
อ้าวผักยังไม่พอ
คนเด้คนคนคนให้มันเข้ากัน คนแล้วก็เสิร์ฟ
แต่ว่าอยู่ในมือน้ำตาลถูกปะ
ฮะ นี่ นี่
อ้าว
อยู่ไหนในกระปุก
ปุกใส่นี้
พร้อมเสิร์ฟ บาบ สุดยอดแล้วบัดนี้ โอ้ย อันนี้เชฟจากภัตตาคารได้ครับนี่
เอา
สิแซ่บปะเนี่ย
คนจะมีโอกาสได้กินยาก
เค็มมาชิมดิ
เอากินดีได้ไปละ
มันกินเค็ม
ชิมน้ำซุปได้ครับ ลองชิมมาแล้วก็ชิมน้ำซุป น้ำซุปอร่อยคือจบ
เค็มไม่หาย ใส่ไปสองช้อนนี่
ไม่เค็ม ไม่เค็ม
มันขาดยังแหละเค็ม
ไม่เค็ม แต่ปลาร้า
มันเค็มมันก็จิต
อ้าว ใส่มะคุงลงไป
ข้าวปุ้นมะขา
แซ่บแซ่บ
ยั่ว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  เขาเอิ้นว่าอะไรวะภาษาอีสาน ยอกยอกยอก
ยั่วยั่ว
ยอกยอก
ยอกยอกก็ว่าไปดิ
เอาเทโคเลโคเลความมึบ เบิ่งแต่สีครับ แซ่บบ่แซ่บนี่มันรู้เรื่อง
พอใส่ไหมเนี่ย
เอา จุนจุน
อันเดียวหมดเปล่า
ไม่พอก็สองครั้ง สองครั้ง จุนพูนเลยครับ อ้าว
อ่ะ ได้อยู่
สีบ่แตกสีหยังบ่
เออ
เออ ปูดๆ นั่นแหละ
เอาแบบบ่อยากเบ่งเด้อ
เออ
อันนี้บ่อยากเบ่งว่าซั่นติ
ขมิบเลยปึ๊ดเลย
แค่เปิดออกมาก็เรียบร้อยเลย โอ้ พูนพูนพูนผักแกม
อ้าว นี่ครับ ผักก็อยู่ใกล้ครับ บ่ยาก ถือมา ถือมา
เดี๋ยวล้างก่อน
เอาเมนูหอยแล้วก็ส้มตำ พร้อมเสิร์ฟ เสิร์ฟพร้อม
เมนูหอยส้มตำพร้อมเสิร์ฟ
เดี๋ยวกันลงนี่กัน
วันเวชสาร ตอนนี้คุณเชื่อมต่อกันบนเฟซบุ๊ก
อ้าว จวดแรกไงครับมื้อนี้ เมนูพิเศษ ผัดเผ็ดหอยกับส้มตำ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
มาพี่น้องมา มาพี่น้องมา
บ่ได้ยิน
พากินข้าวแลงอีกแล้ว ครับ อยู่ท่งนาคือเก่า ปูน อยู่ท่งนาคือเก่าครับ ท่งนาคือเก่า
บ่มีเสียง
อิหยังหั่น ไปเฮ็ดอิหยังอยู่หั่น
มาแม่ มาสวบแม่มา ลองดิ เราจะใช้มือเปิบ
มือแล้ว
บ่มีเสียงบ่คงเว้าแล้วเฮ้ย
อืม อืม
เฮาหมู่ยางบ่มีเสียง
ไปเอา
อืม
เขือบัดนี้ ก็โอเคอยู่มาก่อนเนี่ย
เออ
ฮะ บ่แล้วมันคือกลางคืนคัน ฮะ เออ เอา
ส้มตำของแซ่บ
เปิดแล้ว
นี่มาไหม ฮะ กินแล้วเว้ย
กำลังแกงกำลังแกงเกียร์ใหญ่
เขาแกงเจียตัวบางใหญ่หนึ่งเนี่ย
ตำกับหอย
อืม วันอาทิตย์ไผเห็นงานวะ
มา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 
อืม
เส้นแม่เส้นแม่เส้นแม่
มา
เอาให้บ่เจียใหญ่เจ้าให้เบิ่ง
อืม อืม ห่วยเลิกเลิกเลิก
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเดี๋ยวจะให้เบิ่ง
ถ้าเบิ่งเนี่ยเขาเอาเจียใหญ่มาให้เบิ่ง ฮะ เออ
ได้เป็นหมู่นี่อิหยังก็กรมวิชาชีพช่างไฟฟ้ากำลังคดเขาถือบริษัท เจ้าพอดี
โอ้ยคักแล้วเว้ย
คดถือแก่พอดีเป็นหมู่กันกับเรา
อืม อืม
เอาถือคนละปีกถือคนละปีกดึงไป
เอาไปแบบบ่ได้ตั้งใจได้ละพ่อก็เสย โอ้ยเนาะ มองเส้นละงู
อืม
ได้เนาะ
เอา
แกล้ง กำลังแกล้งตัวหนึ่งอยู่ในแกล้งกินเหลือตัวหนึ่งนี่
อืม
อันนี้ตัวที่สอง
มาอาทิตย์หน้านี่มาโหลด อาทิตย์หน้ามา
อันนี้ตัว
อาทิตย์หน้า
อันนี้ตัวที่สองอันนี้
โอ้
นี่ตัวแรกนี่ตัวแรกนี่
พบงานบ่ทันเลิกเลย
นี่ตัวแรกอยู่ในถ้วยนี่
ไปเฮ็ดอยู่ไสงานเดี๋ยวนี้
เอาเบียร์มา ฮะ
ไปเฮ็ดอยู่ไส
ตัดเอา
อืม
อืม
เฮ้ยแซ่บบ่แซ่บบ่ อุ
อืม้
ยสีสันบาด บาดกระเพาะไร ปวดสาบสูบสาบเนี่ย
เอาบังไว้นี้ บ่เห็น เห็นอยู่บ่
ใส่น้ำปลาหน่อย
นี่นะนี่มักหน่อไม้เพิ่นนี่นะแต่บ่
ของแซ่บครับพ่อครัวลูกทุ่งพากินของแซ่บวะเนี่ย หอยกับหอยอยู่หน้าพ่อครัวนี่แหละครับ ง้มเอามันก็มาเฮ็ดนี่แหละ
เอา
ของกินหลากหลายได้มันเนี่ย หลายอย่างเลย
พี่น้องสดสดพี่น้องสด
หน่อไม้ผมไปกินตำหงบ่อยก็ <laughs> เพชรเจอกันใหญ่อีกอ่ะ
น้ำยาใหญ่ย้อย ขี้มูกย่อยซีดเสียด <laughs> ดูแต่ละคนนี่
ทำแกงแล่นแกงหยังอะไรพวกนี้ทำใส่น้ำผสมเนี่ย
ขี้มูกปืดปืดอยู่เนี่ย
แกงแล่นแกงกบแกงหยังเนี่ย
เอาไว้ออมเท่านั้นผสมคักนะฮะ
เผ็ดกับเผ็ดแต่แซ่บ
เพชรหมงหงบ่พอได้หันกับเพชรอันนี้ก็เพชรบานนี่
ถ้าอยากออมก็ พักอีเลิศ แต่วันนี้ต้องแกงน้ำผสมแน่นอนของแท้อยู่แล้ว
ถ้าออมก็ผุนแล้วเว้ยเฮ้ย ผุนแล้วนี่
แล้วนะบางทีเหลืองเลยหันแล้วออม
โหล
ออมคักๆอยู่นะ
จับ
ว่า ออม
ที่เหลืออยู่
เป็นไรปะดูดิ
ยังว่าเหลือแต่ลูกไอ้ลูกสามเนี่ย
มือหนูไปโดนพริกไง
ยังว่าเหลือแต่ลูกไม่ได้ลูกมันเหลือ
อ้าวซุ่มซื่อเลยครับพี่น้องฝนตกค่ำอีกแล้ววันนี้ <laughs> เอ้ย ฝนตกค่ำอีกแล้วฝนตกค่ำพระเขาอีกแล้ว มื้อนี้เอาอยู่ครับมีหลังคา
มัน จะไปแจ้งไปได้บาทนี่
มีหลังคามีหลังคาเอาอยู่มื้อเนี่ย
มันไปแจ้งมันสร้างมันบ่เป็นหยัง
<laughs>
อย่าพลาดเนาะ
ตกห้ามครับฝนตกห้ามกินข้าวก็แซ่บ
ไม่ต้องยานมืดนะ
เออ
ไฟบูด
อ้าวเศร้าแล้วเศร้าแล้ว